ว่าอุปกรณ์การปั่นมีอะไรบ้างนะ เรามีน้ำมันนี่น้ำมันออยล์ธรรมดาเนี่ยนะคะ1 ลิตรเห็นไหมเหมือนน้ำใสๆ1 ลิตรนะคะ ใส่1 ลิตรแล้วก็น้ำมัน1 ขวด นี่ค่ะ น้ำมันขมิ้น1 ขวดผสมลงไปเลยค่ะ เอาแบบเร็วๆเนาะเพราะว่า น้ำมันจะเป็นกระจุกแบบนี้นะคะเราก็เปิดกระจุกขึ้นไม่ได้ยากเลย แล้วก็เอากรรไกร แหลมๆแล้วก็แค่งัดขึ้นง่ายมากนี่ค่ะ เดี๋ยวขายบอกว่าขายน้ำมันไปแล้วเนี่ยทำไมกระจุก แกะยากจังไม่ยากนะคะแล้วให้ดูเนี่ยค่ะผสมลงไปเลย ผสมลงไปเลยค่ะ นี่ จะได้น้ำมัน1 ลิตรกับ150 มิลลิลิตรนี่ค่ะผสมเราก็เก็บขวดไว้นะคะ อุปกรณ์นี่ง่ายสุดเลยคือตัวปั่นตัวเนี้ยง่ายสุดมากหรือถ้าเกิดว่าใครจะมีเครื่องปั่นที่เป็นเครื่องปั่นผลไม้ ก็ใช้ได้แล้วก็ลงไปเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูวิธีการปั่นเนี่ยปั่นแบบนี้ นะคะ การปั่นแบบนี้จะทำให้น้ำมันเข้ากันได้ดีกว่า ให้ดูเลยค่ะแล้วก็ปั่นขึ้นลงขึ้นลง สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ทิ้งไว้ก็มีกระบวยกรอกขวด หรือว่าเราจะกรอกกับกระบวยแบบนี้ก็ได้นะ เราตั้งไว้นะคะแล้วเราก็เอาไปกรอกกับขวด ถอดตัวนี้ออกก่อน ก็จะได้น้ำมันผสมแล้ว1 ลิตรนะคะตั้งไว้ก่อนที่เราจะกรอกให้ฟองหายก่อนนะคะพอว่าได้แล้วเราก็จะได้น้ำมันที่ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ในนี่ นี่ค่ะ นี่คือตัวที่ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็เอาไว้แล้วก็เติมใส่ขวด หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเอาน้ำมันออยล์ออกหมดแล้วจากขวด1 ลิตรนะ น่าจะรู้ ก็ใช้ช้อนส้อมเนี่ยค่ะเขี่ยตรงขอบเนี่ยเขี่ยตรงขอบเนี่ยค่ะแล้วก็ดันขึ้นฝาก็จะหลุดฝาจะหลุดออกพอฝาหลุดออกปุ๊บเราก็ใช้กระบวยเติมอันนี้คือบอกวิธีการอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยตอนที่จับเราก็ระวังหน่อยนะคะเดี๋ยวมันจะล้มนะเราก็เติมลงไปเลยค่ะตามปกติเลยโอ้โอ้โอ้ล้นล้นล้น อันนี้จริงๆแล้วเดี๋ยวจะมี กลัวว่ามันจะหลุดมือ แล้วก็จับระวังนะคะเนี่ยเราก็กรอกไปเลย แล้วก็เก็บไว้ ใช้ได้ตลอด แล้วก็กรอกไปแล้วก็ดู ระวังมันล้นนะคะ เพราะว่าเรามองไม่เห็น แล้วกรอกไปก่อนประมาณนี้1ขวด เอามาอีกขวดหนึ่งก็จะได้น้ำมันเท่ากับ2ขวด ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ได้ยากไม่ได้วุ่นวายไม่ได้อะไรเลย แล้วน้ำมันน่ะซึมเข้าผิวลูกค้าเร็วมาก โดยที่ เราไม่ต้องเช็ดออก แล้วก็น้ำมันน่ะจะบำรุงผิวลูกค้าด้วยนะคะ จะใส่ลงไป ประมาณนี้ เหลืออีกนิดหนึ่ง น้ำมันจะได้พอดีกับน้ำมันตัวนี้ด้วยนะคะ1ขวดก็เท่ากับว่า1ลิตร ปริมาณ1ลิตรกับ150มิลลิกรัม แล้วก็เติม เหลือ ให้ถึงคอขวดเลย เนี่ยค่ะจะได้น้ำมัน เท่าเดิม1ลิตร นะแล้วก็150มิลลิลิตรนะให้ดู เนี่ยค่ะได้น้ำมันเท่าเดิมเนาะ หาผ้าขนหนูมานิดนึงแล้วก็มาเช็ด เวลาที่ขายน้ำมันไปเราก็จะให้หัวปั๊มไปด้วยนะคะแล้วก็ใส่หัวปั๊ม ฝาน้ำมันแล้วก็ปิดตามปกติธรรมดาแล้วก็กดลงไปเลย เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะกดลงไปเลยแล้วก็ปิดฝา เอาไว้เติมหรือว่าเอาไว้เก็บก็ได้เนาะ นี่เห็นไหมคะ เราก็ได้น้ำมัน เอาไว้นวดละ สำเร็จ1ลิตร กับ150เห็นไหมคะไม่ยากเลยง่ายๆเลยเนี่ยค่ะเราก็เก็บเอาไว้ เวลาที่เราจะเติม ให้กับลูกค้า อันนี้เป็นขวด สำเร็จแล้วนะคะเนี่ยเรียบร้อยเสร็จสับเรียบร้อย น้ำมัน นี่ความแตกต่างของออยธรรมดากับน้ำมันที่ได้ที่ผสมหัวเชื้อน้ำมันขมิ้นชันแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวให้ดูว่า อันนี้เป็นหัวเชื้อเข้มข้นตัวนี้เป็นน้ำมันที่ผสมแล้วเหมือนกันเป็นขวดเล็ก ที่หมางทำเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้าเนาะ เราก็เก็บเอาไว้เป็นตัวอย่าง เก็บไว้ข้างหลัง นะคะยังไงก็ฝากน้ำมันไว้ด้วย นี่เดี๋ยวเอาเก็บ ไม่ยากไม่ยากค่ะทำได้ง่ายเนาะ